สวัสดีครับท่านทุกท่านพวกผม TarekxD และเราก็อยู่เกม Dragon Ball Z Kakarot ในส่วนของเรื่อง DLC ทั้งนักรบแห่งความหวังกันอีกแล้วนะครับ อ่าหลังจากที่ part ที่แล้ว เราได้รับข่าวว่ามันวันที่สิบเจ็ดกับวันที่สิบแปดอยู่เมืองใกล้ๆแถวนี้แล้วไปกันเลย
どの町もひどいありさまだ。
ไม่ว่าเมืองไหนก็ตกอยู่ในอันตรายอย่างนี้เจอแล้วชบกมาเดิดแปลงโอเค เรามาแล้ว มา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 
ねえ、じゅうなな号。
นี่หมายเลขสิบเจ็ด
もう人間もいないみたいだし、帰ろうか。
ไม่เหลือมนุษย์อยู่แล้ว กลับกันเถอะหน้า นั่นสินะ อืมไม่ไปง่ายหรอก มนุษย์ดัดแปลงวันนี้แหละฉันจะไม่ยกโทษให้พวกแกแล้ว ฉันจะล้างแค้นให้กับ คุณโกฮังเอง
うん、ガキが
เจ้าเด็กเมื่อวานซืน
懲りないやつだな。
ไม่เข็ดสักทีนะ
お前のしつこさ
ความดื้อด้านของแกไม่ถูกใจฉันเลยจริงๆ
気に入らないんだよ。
อืมมา มัน เฮ้ยสมัครยาวไม่จำกัดฟรี
お前がどれだけ腕を磨こうが、俺たちには勝てない。
เฮ้ยถึงไม่ถึง หลบได้โอ๊ย
どうした？俺たちを倒すんだろう？
อืมอย่าอย่า
私たちに勝つなんてとんだ思い違いだよ。
ชึบชึบชึบเอ้ยเฮ้ย ไม่ถึง skill ไม่ถึงแล้ว อุ้ยบาเดียวอ่ะ อี power full power โอเค
どこ見てんの？
อืม นี่สวย นี่นี่นี่ อุ้ย อือหือเท่มาก ทั้งตาเท่มากเลยตอนนี้ เฮ้ยทาภาษาทาภาษา แต่ตรงนี้ต้องหลบไว้นะฮะมันแรงมาก โล เฮ้ย เฮ้ยอย่ากี้ไอ้โดนลุมเว้ย โอ้ยตามตามติดตาม โอเค นี่ double kick
腕を磨いたと言ってたのは
เฮ้ยโดน เฮ้ย
冗談だったみたいだな。
เฮ้ยโดนโดน
俺たちのエネルギーは
โดน
永久式で無尽蔵なんだ。
เอ๊ะ
まだまだこれからだぞ。
โดนปะ
なるほど。多少はパワーが上がったようだ。
โอเคไม่เป็นไร ยาอยู่ มาต่อ
ついてこられるか？
เออโดนลุมอีกแล้ว อย่าลุมดิโอเค อ๋อ อืม สิบเจ็ดเอ้ย โดนอีกแล้ว โอ้ยอย่าเพิ่งลุมดิทีละคน
ついてこられる。
ใจะเย็น ทีละคน
受けてみな。
โอ้ยนี่ก็ เอาสิบแปดก่อนเลยก็ได้เอา อืม แม่บอลลิงสิบแปดแล้วสิบเจ็ดก็เออน่ารำคาญจริง ไม่ถึง เฮ้ยไม่ถึงโอ้ย มัสเซอร์โกนี่ นี่ไง โดนโอเค นี่นี่นี่ นี่โอเคชาร์จ
どこ見てんのバカ。
どこまでも追い詰めるぞ。
โอ้ยอะไรวะน่ะ
ただの生意気なガキだ。
มัดซังโกยัดหน้าโอเค
余裕でいられるのも今のうちだけだ。
นี่โอเค โอเคหนึ่งสองสามสี่โอเค เด็กฟันดับหนึ่งโอเค
こいつから逃げられるかな。
นี่
どこ見てんの？
นี่นี่นี่ อืม ยัด โอเค สิบเจ็ดอย่าเพิ่งสิบเจ็ดอืม
すごいガキだね。
อืม เฮ้ยโอ้ยไอ้สิบเจ็ดนี่ เฮ้ยเฮ้ย เอ็ด โอ้โอ้
どこまでも追い詰めるぞ。
どこ見てんの？
น่ารำคาญจริงๆเล็กหมดไปแล้ว เฮ้ยทั้งลบ ลบดิ อ่ะจัง โอ้ย
逃がしはしない。
โดนเอ้ยไม่โดนโอเค เอ้ย นี่น่ารำคาญ
こいつから逃げられるかな。
どこ見てんの？
เฮ้ยโดนวะ
こいつから逃げられるかな。
เฮ้ยออกมา อีกสิบ
バカ。どこ見てんの？
ไอ้สิบเจ็ด
バカ。バカ。どこ見てんの？
เฮ้ยโดนเลยอ๋อ
こいつから逃げら、こいつから逃げられるかな。
อืมหมัดเซิงโค
こいつから逃げられるかな。
นิดเดียวสิบแปดจะไปนี่ ไอ้สิบเจ็ด น่าพึ่ง เอ้ย ออกมาออกมาทั้งมาดู เฮ้ยจะตายจะตาย โอ้ยทั้งทั้ง อืม ไม่ไหวแล้ว ไม่ถึง ทีละตัวทีละตัวต่อทีละตัว เอ้ยชาร์จเฮ้ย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  โอ้ย
どこ見てんの？バカ。
นี่นี่นี่โอเคไปด้วยคิกอืมอืม
もう勝った気でいる。
อะไรสิบเจ็ดโอ้ย
こいつから逃げ
どこ見てんの？
หลบ อืม หลบหมดหลบหมด โอ้ไม่โดนแล้วเนี่ย นี่อยู่ไกลอะ ไม่โดนหรอกไม่โดนหรอก โอเคโอเคโอเคเอ้ย เฮ้ยมีโอ้ยนี่หลบได้ เฮ้ยอีกแล้วอ้าหลบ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 โอเคโอเคไม่ไม่โอเค โอเค นี่ไรเดอร์คิก
バカ。
นี่ สาเลด นี่ไปต่อ นี่ นี่โอเค เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยว สเลด นี่โอเค
どこ見
โอ้ยสเลด เอ๊ะ นี่นี่โอเคเสร็จไปหนึ่งเหลือสิบเจ็ดแล้ว โอเคโอเคโอเค ตอนนี้นะก็ไม่เหลือใครช่วยแล้วสิบเจ็ด เฮ้ย เฮ้ย อืม นี่ยังทำสิ บิ๊กโดนนี่ไอ้แค่ โอ้ยโอ้ย โอ้ย นี่นี่ นี่เดี๋ยว ฟันดาบหนึ่งทีฉับฉับ โอเค หนึ่งสี่แล้วก็ซ้ำ รัว โอ้ย นี่นี่นี่ แล้วก็สแลด นี่ยัด แล้วก็ไรเดอร์คิกเบรดแตกโอเค นี่คิกมัส รัวรัวรัว นี่สิ สวย ชาร์จ โอเค เอาละ
俺たちの本当の恐ろしさを分からせ
นี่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  นี่นี่บนเอ็กแท็กซ้ำมันมากทั้ง นี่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  บนเอ็กแท็กซ้ำ มันมันมันละ นี่ ไม่ถึง บนเอ็กแท็ก อ๋อ นี่นี่นี่ปิ้วปิ้วปิ้ว โอเค เฮียได้บีไม่แปลก โอเค เป็นไง ชโย ในที่สุดก็สำเร็จแล้ว ฮะ
確かに
พลังเพิ่มขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าก็จริง แต่การโจมตีเป็นเส้นตรงแบบนั้น ก็เหนื่อยแย่น่ะสิ หนองอะไรกัน ไม่จริง ฮะ อยู่ไหน อยู่ไหนนะ โอ้ย นี่แน่ แย่ละ
なぜだ。
ทำไม ทำไมถึงต้องทำลายมนุษย์ล่ะ ได้ยินว่าดรเกโรสร้างพวกเราขึ้นมาเพื่อครอบครองโลก แต่มันไม่เกี่ยวกับเรานะนะ มองดูมนุษย์แล้วมันหงุดหงิดนะสิ พวกเราเกลียดมนุษย์ไงล่ะ เฮ้ย เพียงเพื่อเรื่องแค่นั้น ยกโทษ ให้ไม่ได้ ยกโทษให้ไม่ได้อะ เราผิดเอง ลำพังพลังของเรา ไม่อาจทำอะไรมันได้ มนุษย์ดัดแปลงหากฉันจากเรา มากจริงๆ เราไม่ได้เรียนรู้อะไร จากการตายของกุนควงเลยสักนิด คงต้องใช้ทำให้ชิม ย้อนกลับ ไปในอดีต โอเค
瀕死のトランクスは
ช้างในสภาพเจียนตายเอาชีวิตรอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์
奇跡的に命を取り留め、
และลืมตาตื่นขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปห้าวันหลังจากนั้น
いつかご、ようやく目覚めることができた。自分の力不足を痛感したトランクスは、
ช้างรับรู้อย่างเจ็บปวด ว่าตนมีพลังไม่เพียงพอ
ブルマの助言に従い、
จึงตัดสินใจเดินทางไปยังอดีตตามคำแนะนำของบูมา
タイムマシンで過去に行くことを決意した。
よし。
ดีละ โอ้
心臓病の特効薬、
เอายาแก้โรคหัวใจนี่ที่ได้ผลทันทีแพ้ซุนคงให้ได้นะ
間違いなく孫君に手渡してあげてね。
แล้วก็อย่าลืม
あまり無理しちゃダメよ。
แล้วก็อย่าโหมนักล่ะ
はい。
ครับ
母さんも気をつけてください。
คุณแม่ก็ระวังตัวด้วยนะครับ อืม
じゃあ
งั้น
頼んだわよ。
ฝากลูกด้วยนะ อืม เชื่อมือผมได้เลย
それじゃ、
งั้น
行ってきます。
ไปแล้วนะครับ อี ชิง
こうして過去に向かったトランクスは
และแล้วทั้งซึ่งมุ่งหน้าไปยังอดีตได้กำจัดพวกฟรีเซอร์ที่มาลุกรานโลก
地球を襲撃に来たフリーザたちを撃退し、
แล้วพบ แล้วก็แล้วพบกับเบจิต้าและบูมา
若かりし頃の父ベジータや母ブルマらと出会う。
พ่อแม่ของตนในวัยหนุ่มสาวที่ยังที่นั่น
その後、地球に帰還した悟空に心臓病の特効薬を渡し、
หลังจากนั้นเขาได้ทำตามจุดมุ่งหมายคือมอบยาแก้โรคให้กับโรคหัวใจให้กับ ที่ได้ผลทันที
さんねんごに起きる
ให้แก่โกคูที่กลับมาถึงโลกและเตือนให้ทุกคนรับรู้ถึง
人造人間襲来を警告するという目的を無事に果たした。
การลุกรานของมนุษย์ดัดแปลงในอีกสามปีข้างหน้า
トランクスは別の世界の未来に変化が起きることを期待しつつ、
ทั้งคาดหวังว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในอดีตเอ้ยในอนาคตของอีกโลกหนึ่ง
母の待つ現代へと帰還した。
และเดินทางกลับไปยังยุคปัจจุบันที่แม่ของตนรออยู่ อืม ชิง
ただいま、母さん。
กลับมาแล้วครับคุณแม่
おかえりトランクス。
กลับมาแล้วเหรอช้าง
タイムマシンはちゃんと動いた？
ไทม์แมชชีนใช้งานได้ดีไหม
はい。
ครับ
無事に過去の悟空さんに薬を渡せました。
เอายาไปให้คุณโกคูในอดีตเรียบร้อยแล้วครับ
よかったわ。
โล่งอกไปที
まともにテストもできなかったから
ไม่มีเวลาทดสอบก่อน เลยฝืน
タイムマシンが故障しないか心配だったのよ。
เลยเป็นห่วงว่ากลัวว่าไทม์แมชชีนจะขัดข้องนะ
まあ
แต่สิ่งประดิษฐ์ฝีมือแม่ไม่มีอะไรห่วงอยู่แล้ว
私の作ったものだから大丈夫だとは思ってたけどね。
ล่ะ <laughs>
<laughs> それで
แล้วได้เจอกับคนอื่นด้วยไหม
その他のみんなにも会えたの？
はい。
ครับ
若い頃の母さんやごはんさん、
เจอคุณแม่ตอนสาวๆคุณโกฮัง
それにクリリンさんたち、
แล้วก็พวกคุณคูรูริน
もちろん
แน่นอนเจอคุณพ่อด้วย
父さんにも。
若い頃の私にも？
เจอแม่ตอนสาวๆด้วยเหรอเป็นไงบ้างสวยใช่ไหมล่ะ
どうだった？美人だったでしょ？ああ、
อะแต่ตอนนี้ก็สวยเหมือนเดิมเหมือนกันนะ
もちろん今も美人だけどね。
う、うん。
อ่ะอืม
すぐに俺を信用してくれました。血のつながりみたいな、何か感じてくれたのかもしれない。
คุณแม่เชื่อใจผมทันทีเชื่อผมทันทีเลย อาจจะรับรู้ได้ถึง สายเลือดเดียวกันก็ได้ฮะ
そ、
น่ะนั่นสินะ
そうね。多分そうじゃないかしら。
ก็คงงั้นมั้ง แต่คนอย่างฉันเนี่ยอาจจะไม่ได้คิดอะไรเลยก็ได้
私のことだし、あまり何も考えてないかも。えー、っと、
เออได้เจอ
ベジータにも会えたのよね。
เบจิต้าด้วยใช่ไหมล่ะ เป็นไงบ้างล่ะ
どうだった？
เขาเป็นคนนิสัยที่ไม่ดีใช่ไหมล่ะ
結構嫌なやつだったんじゃない？
そ、そうだな。
น่ะนั่นสินะ แต่ก็ไม่ถึงกับเป็นคนนิสัยไม่ดีหรอกนะ
嫌なやつとまでは思わなかったけど、気難しくて、
ดูเอาใจยากแล้วก็หยิ่งทะนงในศักดิ์ศรีมากด้วย
プライドも高そうな雰囲気だったな。
あはは、
ฮ่าฮ่าฮ่า
まあ
นั่นก็นั่นสินะ
そうね。
それに
แถม
近寄りがたい感じだったからあまり話せなかったよ。
เขาใกล้ยาก เลยไม่ค่อยได้คุยกัน แล้วผมก็ไม่สามารถบอกตัวเอง
俺の正体を明かすわけにもいかないし。
บอกตัวตนที่แท้จริงของผมให้เขารู้
ただ会えたことは
แต่ได้พบกัน
やっぱり嬉しかった。
ผมก็ดีใจมากเลยล่ะ
そっか。
เหรอแต่เอาเถอะ
でもまあ、あまり話さなくてよかったんじゃない？
ไม่ได้คุยกันเท่าไหร่ก็ดีแล้วละมั้ง ถ้าไปชวนคุยเขาจะ
話しかけたらもっと不機嫌になってたかもよ。
อาจจะลมบูดไปกันใหญ่ก็ได้
やっぱり
ตกลงเป็นคนเอาใจยากจริงๆสินะ
気難しい人だったんだね。
まあね。
ก็ใช่นะ
でも
แต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะมีด้าน
ただの冷たいだけの人ってわけでもないんだけど。
ที่เย็นชาหรอกนะ
そうなんだ。
นั่นเหรอ
もっと話ができればわかるのかな。とにかく次は
ถ้าได้คุยกันอีกหน่อย จะพอเข้าใจกันก็ได้ เอาละเถอะขั้นตอนต่อไปต้องไปในยุคของเรือแปลงที่ปรากฏตัวในโลกนั้น
向こうの世界に人造人間が現れた時間に行ってみんなを応援しないと。
และเป็นกำลังสนับสนุนให้พวกเขา
悟空さんたちが人造人間とどう戦うのか、
พวกคุณโกคูจะต้องต่อสู้มนุษย์แปลงยังไง
せめて
ถ้าว่า
弱点なんかがわかればいいけど。
พอหาจุดอ่อนได้บ้างก็คงดี โอเค
それじゃあ
ถ้าอย่างนั้น
早速タイムマシンのメンテナンス をして
ก็ต้องซ่อมบำรุง time machine ทันทีเลย
また往復分のエネルギーをチャージしなきゃね。
แล้วก็ต้องชาร์จพลังงานให้สำ สำหรับ
もう少し先になると思うけど、
อ่ะ ยังต้องใช้เวลาอีกหน่อย รูปไปเตรียมตัวพร้อมสำหรับการเดินทาง
あんたは次に過去に行く準備をしておいてね。
ไปยังอดีตกันต่อไปเถอะ ต่อไปนะ
ああ、そうするよ。
อ่าครับ ปลดล็อกสถานที่ฝึกแล้วนั่นแหละ
エネルギーのチャージには時間がかかるし、
ต้องใช้เวลาในการใช้พลังงาน เราต้องฝึกฝนอีก
俺も次の戦いに向けて鍛え直さないとな。
ครั้งเพื่อต่อสู้ ในครั้งต่อไป ฝึกฝนเหรอ ไม่ฝึก
タイムマシンのエネルギーチャージが
เตรียมพร้อมเลย พร้อมแล้วเหรอ
大丈夫なの？でもエネルギーがチャージされるまで時間が。
แต่ยังใช้เวลาในการฝึกหน่อยนะรออีกนิดนะ โอเค ไปเลย <laughs> หลายเดือนผ่านไป โอเค ช้าเป็นเดือนเลย
やっと往復分のエネルギーがチャージできたわね。
ชาร์จพลังงานสำหรับ สำหรับขาไปและขากลับเสร็จสักที
これで孫くんたちの応援に行けるわよ。
ตอนนี้ก็เป็นกำลังสนับสนุนให้กับพวกคุณคุงได้แล้วล่ะ
悟空さんたちが無事だといいけど。
หวังว่าคุณโกคูจะปลอดภัยนะ
きっと大丈夫よ。
ต้องไม่เป็นไรแน่ๆ
もしかするともう人造人間なんか倒しちゃって
ไม่แน่นอนอาจจะกำจัดมนุษย์แปลงแล้วกลายเป็นโลกที่สงบสุขแล้วก็ได้
平和になってるかもよ。
それだったら
ถ้าเป็นอย่างนั้นได้
悟空さんたちを連れて戻ってくるのもいいかもしれないね。
พวกคุณโกคูจะกลับมาที่นี่ ก็อาจจะดีเหมือนกันนะ
タイムマシンの定員は
ทำให้ชิมขึ้นได้เพียงแค่
一応一人だけなんだけど、孫くんたちなら無理やり乗ってきちゃいそうね。
คนเดียวนะ แต่คนอย่างพวกซุนคุงอาจจะเบียดกันมาขึ้นมาก็ได้นะ
孫くん、
เขาบอกว่าซุนคุงชอบต่อสู้กับศัตรูเก่งๆเหนือสิ่งอื่นใดไงล่ะ
強い敵と戦うのが何よりも好きだったから。
確かに悟空さんのあの性格なら
จริงด้วยนิสัยแบบคุณโกคูอาจจะเดินอาจจะทำแบบนั้นจริงๆก็ได้ฮะ
そういうことをするかもしれないな。
でも
เดี๋ยวถ้าเขายังต่อสู้กันอยู่ลูกก็ต้องไปสู้
戦いが終わってなかったら今度はあんたもみんなと一緒に戦うことになるんでしょ。気をつけてね。
ร่วมกับพวกเขาด้วยใช่ไหมล่ะ ระวังตัวด้วยดีนะ
あまり無茶しちゃダメよ。
อย่าทำอะไรที่เกินตัวนะ
はい、
ครับ
母さんも気をつけて。
คุณไม่ระวังตัวด้วยนะครับ
俺
ผม
必ず無事に帰ってくるよ。
จะกลับมาพร้อมกับ จะกลับมาอย่างปลอดภัยแน่ๆ
この世界の平和も
เพราะว่าผมต้อง นำความสุขกลับสู่โลกนี้เหมือนกัน
取り戻さないといけないからね。
โอเค อืม ไปต่อ ย้อนกลับอีกรอบ
こうしてトランクスは
และแล้วทั้งก็ได้ออกเดินทางไปยังอดีตอีกครั้ง
再び過去へと旅立った。そこでは
ซึ่งเหตุการณ์เหนือความคาดหมายได้รอเขาอยู่ที่นั่น
見知らぬ人造人間たちの出現や
ทั้งการปรากฏตัวของผู้เปลี่ยนแปลงที่เขาไม่เคยพบเห็น
性格の変化したじゅうななごう、じゅうはちごうなど
และหมายเลขสิบเจ็ด
予想以上の出来事が待ち構えていた。さらに
และหมายเลขสิบแปดที่มีนิสัยต่างไปจากที่เขารู้จัก ยิ่งไปกว่านั้นการปรากฏตัวของเซลล์ศัตรูที่ร้ายเหนือกว่าหมายเลขสิบเจ็ดและ
じゅうななごうたちを超える凶悪な敵セルの出現は
และสิบแปด ได้กลายเป็นเรื่องใหญ่ถึงถึงขั้นวิกฤตที่ซึ่งจะต้องเป็นตัวชี้ชะตากรรม
人類の存亡をかける危機へと発展していった。
อยู่หรือไปของมนุษยชาติแต่โกคูและพรรคพวก
しかし悟空たちはさらなる修行を重ね、
มันฝึกวิชา ซึ่งยกระดับขึ้นไปเรื่อยๆ
中でも特に成長した
โดยเฉพาะโกฮังผู้มีพัฒนาการอย่างโดดเด่น
ご飯のスーパーサイヤ人を超えた力によって
ได้ใช้พลังของซุปเปอร์ไซย่ากำจัด
セルの脅威を排除した。
เซลล์ผู้คุก ผู้ คุกคามลงได้
平和な世界を取り戻したことを見届けたトランクスは、
เมื่อช้างได้เห็นความสงบสุขกลับคืนสู่โลกแล้ว ก็จึงเดินทางกลับสู่ยุคของเขาพร้อมกับพลังที่ได้
修行で得た力とともに元の時代へと
มาจากการฝึกวิชา
帰還していった。
โอเค มาถึงแล้ว
母さん、
กลับมาแล้วครับคุณแม่
ただいま。
おかえりトランクス。
กลับมาแล้วเหรอช้าง
ちょっと、
เดี๋ยวก่อนเกิดอะไรขึ้นเนี่ยดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้น
どうしたのよ。なんだか大人っぽくなったんじゃない？
ยังไงก็ไม่รู้
はい。
ครับ
神様の神殿に
คือว่ามีสถานที่ที่เรียกว่า
精神と時の部屋っていうところがあって、
ห้องแห่งกาลเวลาอยู่ในวิหารของเทพ
そこで修行すると
ถ้าเข้าไปฝึกวิชาในนั้นเป็นเวลาหนึ่งปีจะเท่ากับหนึ่งวันของ
いちねんかんがたったいちにちで過ぎちゃうんです。
ข้างนอกนะครับ
なんだかよくわかんないけど、
ไม่ค่อยเข้าใจเลย แต่ยังไงก็เถอะ
どっちにしてもよかったわ。
ดูแล้วลูกก็กลับมาอย่างปลอดภัยนะ
無事に帰ってきてくれて。で、
แล้วเป็นไงบ้างล่ะ
どうだったの？
สีหน้าแบบนั้นคงมีเรื่องดีๆใช่ไหมล่ะ
その顔だといいことあったみたいだけど。
はい。
ครับ
そっか。
เหรอ สุดท้ายแล้วซุนคุงก็ต้องตายงั้นเหรอ
結局孫くんは死んじゃったのか。でも、
แต่คงคุงล้างแค้นให้ใช่ไหมล่ะ
ごはんくんは仇を討ったのね。
はい。
ครับ
父さんは
ส่วนคุณพ่อก็เป็นอย่างที่คุณแม่บอกไว้เลยว่า
やっぱり母さんの言ったように
ไม่ได้เป็นคนที่มีนิสัยด้านที่เย็นชาเท่านั้น
ただの冷たい人じゃありませんでした。
え？
เอ๊ะ
父さんが敵を前にした様子を初めて見たとき、
ครั้งแรกที่เห็นคุณพ่ออยู่ตรงหน้าศัตรู พูดตามตรงเลยว่า
正直言って
ผมคิดว่าเป็นคนที่เลือดเย็นและชั่วร้าย
冷酷で心底悪い奴だと思いました。
จากความมืดของจิตใจเพราะว่าเขาเอาแต่คิดถึงศัตรูตลอดเวลา
母さんや赤ん坊の俺が危険な目にあっても助けようとせずに
ไม่คิดแม้แต่ช่วยคุณแม่กับผมที่ยังเป็นทารก
敵のことしか考えてませんでしたから。
ซึ่งตกอยู่ในอันตราย
あらら。
แล้วกันแต่ก็นะ
まあ、らしいといえばらしいわね。
จะว่าเป็นสไตล์ของเขามันก็ใช่นะ
<laughs>
でも一年ほど
<laughs> แต่ตอนที่ฝึกวิชากันสองคนเป็นเวลาหนึ่งปี
二人きりで修行した時、
ผมสัมผัสได้ถึงความเหงาของเขา
周りを寄せつけず自分にも厳しい
ที่เข้มงวดกับตัวเองและไม่ยุ่งเกี่ยวกับ
不器用な寂しさを感じたんです。
คนอื่น
そうね。
นั่นสินะ
確かにそういうところはあるかもね。
ก็มีนิสัยอย่างนั้นจริงๆด้วยนะนะ
修行を始めた頃は相手にもしてくれませんでしたけど、
ตอนที่เริ่มฝึกวิชาเขาไม่แยก เขาไม่แยแสผมเลย
少しずつ
แต่ค่อยๆยอมรับในฝีมือของผมทีละนิด
俺の力を認めてくれたみたいです。
それこそ
ซึ่งมันเข้ามาจากการมาทักฝีมือกันอย่างเอาจริงครั้งแรกครั้งเล่าครั้งแรกครั้งเล่า
何度も本気で手合わせしたり、たまに少し話もしたり。
แล้วก็นานๆทีก็คุยกันบ้าง
話？
คุยกัน
どんな話をしたの？
คุยกับเรื่องคุยกับเรื่องอะไรเหรอ
えっと、
เออเรียกว่าคุยกันก็คงไม่เหมาะ
話といっても、いつも俺が一方的に話しかけてただけです。
เพราะว่าส่วนใหญ่ผมมักจะเป็นคนชวนคุยฝ่ายเดียว
父さんは、
คุณพ่อไม่ได้ไม่แม้แต่จะตอบว่าเหรอบ้างหรือไม่ก็เฮ้อบ้าง
そうかとか、ふんとかばかりで、あまり会話にはなってませんでしたね。
ก็ไม่ค่อยเป็นการสนทนาหรอกครับ
まったく、
จริงๆเลยสอบเป็นเบจิต้าเลย
ベジータらしいわね。
だけど、
เดี๋ยวตอนที่ก็จะฝึกเสร็จ
修行の終わりの方で。
อืมตอนเคยฝึกเสร็จอะไรเบจิต้าพูดอะไร โอ้ เดี๋ยว ไม่ได้เป็นช้างตัวเบจิต้า มา
時は過去。
ย้อนกลับไปยังอดีตยุคที่เซลล์ตื่นขึ้นมาโจมตีผู้คน
目覚めたセルが自らの強化のため人々を襲い、
แย่งชิงพลังของสิ่งมีชีวิตเพื่อสร้างความแข็งแกร่งให้กับตัวเอง
生体エネルギーを奪っていた頃に戻る。セルを倒すため、
การฝึกวิชาระหว่างเบจิต้าทั้งให้โอกาสเวลาเพื่อที่กำจัดนั้นเพื่อกำจัดเซลล์นั้นใกล้จะครบหนึ่งปีแล้ว
精神と時の部屋で始めたベジータとトランクスの修行は、間もなく一年近くの時が経とうとしていた。
全力で来い。
เข้ามาเต็มกำลังเลย
はい。
ครับ
父さん、
คุณพ่อ
行きます。
ขอแล้วนะครับ มาเบจิต้า
分かっていると思うが、
ผมอยู่นะว่าถ้าปล่อยมันจะ
昇進など許さんぞ。分かってますよ。
เข้าใจแล้วครับคุณพ่ออืม นี่สแลด ยังไม่พอ
それは父さんのことですか、それとも俺ですか。いいから続けろ。
เฮ้ย เออโอเค นี่ ลบชาร์จ เฮ้ยกันกันอืม นี่นี่นี่ นี่อะไรเด้อเค้กนี่นี่สแลดจุ นี่ยัด
さすが父さん。
แล้วก็ไรเดอร์คิกอีก
俺がこんな攻撃を食らうとは。これが俺の全力です。
เฮ้ย นี่อย่าบีตาอย่าคิดว่าจะได้เอา นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถอยถอย นี่อย่า อย่าหวังเลยเบจิต้า นี่
俺を舐めているのか。
นี่ นี่นี่ นี่โอเค
大体の感触はつかめた。
ใช้ได้พอจะจัดพลัง
お前は当然として。
กดล้มได้แล้วก็ยังไม่พอหรอกนะ
父さん。
คุณพ่อ อืม เมลอัพสามเก้า
父さん、
คุณพ่อครับ
もうじきここでの修行を始めていちねんです。
อีกไม่นานกัมพูชาที่จะครบหนึ่งปีแล้ว
そろそろ
ต้องเตรียม
悟空さんたちと交代する準備をしなければ。
ปรับเปลี่ยนให้กับคุณครูเข้ามาแล้วนะครับ
まだだ。
ยังหรอก
もっと絶対的な力がいる。
เรายังต้อง การพลังอย่างสมบูรณ์ฉันขอใช้ห้องนี้จนจะหมดเวลาเลย
予定ギリギリまで時間を使わせてもらうぞ。
とっくにスーパーサイヤ人の限界は超えているのに、
ทั้งที่ได้พลังที่เหนือ ขีดจำกัดของซุปเปอร์ไซย่ามาแล้ว
まだ先を目指すんですか。
ยังมุ่งมั่นที่จะยกระดับขึ้นไปอีกเหรอครับ
ふん、セルをぶっ倒し、
ต้องอยากจะกำจัดเซลล์และมีพลังที่เหนือกว่าเจ้าคาคารอต
カカロットの野郎も超える圧倒的な力を得るには
นั้นน่ะใช้ไม่ได้
まだ足りん。
นี่ยังไม่พอหรอก
これ以上の説得は無駄かな。
เก็บของไปก็ปรับอยู่ละมั้ง
父さんは
คุณพ่อคงไม่ยอม
自分が納得するまで修行を終わらせないつもりだ。
จำกัดฝึก จนกว่าจะยกระดับตัวเอง ที่ยอมรับได้หรอกได้ได้หรอก
父さんは
คุณพ่อเห็นว่าการมีพลังของเหนือกว่าคุณครูเป็นเรื่องสำคัญมาก
セルを倒すことより悟空さんを超えることの方が大事なんですか。
กว่าการกำจัดเซลล์หรอครับ
うん、少し違うな。
ก็ไม่ใช่หรอกนะ
俺が目指すのはあくまでナンバーワンだ。
สิ่งที่ฉันมุ่งมั่นที่จะเป็นคือนัก นักวันต่างหากล่ะ
ただ、
แต่ตอนที่เจ้าคารอตมันขวางหูขวางตามากที่สุดก็เท่านั้นเอง
今はあのカカロットの野郎が一番目障りだというだけだ。
ยิ่งเป็นชาวไซย่าด้วยกันแล้วมันยิ่งไม่สบอารมณ์เลย
同じサイヤ人だからこそ、なおさらな。いいか、
ฟังนะแต่แกเองก็เป็นผู้สืบสายเลือดชาวไซย่าหรอก็
貴様もサイヤ人の血を引くのなら強さに限界を作るな。
จงอย่าตีกรอบขีดจำกัดของตัวเองตีกรอบความ
常に上を、
จำกัดความแข็งแกร่ง
ナンバーワンを目指せ。
จงมุ่งมั่นแข็งแกร่งขึ้นไปเรื่อยมุ่งที่จะเป็น number one
もっとも、この俺がいる限り
แต่ตราบใดที่ฉันยังมีชีวิตอยู่
その座につかせる気はないがな。
ฉันไม่ยอมให้แกเป็นตำแหน่งที่ ตำแหน่งนั้นไปได้หรอก
父さん。
คุณพ่อ
父さんが
นี่อาจจะเป็นครั้งแรกที่คุณพ่อให้คำแนะนำ
俺にアドバイスらしいアドバイスをくれるなんて
แก่เรา ที่ฟังดูเหมือนคำแนะนำก็จริงนำจริงๆ
初めてかもしれない。強さか。
ความแข็งแกร่งเหรอ คุณครูก็มักจะดีใจที่ตอนนี้ต่อสู้กับคนศัตรูแข็งแกร่ง
悟空さんも強敵と戦うことに喜びを感じていた。
สัตว์สัญญาสายบริสุทธิ์ ขนาดแท้น่ะก็จะเป็นแบบนี้เองสินะ
これが純粋なサイヤ人ということなのかもしれない。俺の時代では
ในยุคของผมอ่ะผมคิดว่า
とにかく人造人間を倒すことしか考えられなかった。自分の強さの追求よりも
ผมคิดแต่เรื่องที่จะกำจัดมนุษย์แปลงเท่านั้น คิดมากเรื่องนั้นจนนำความสงบสุขของผู้คนกลับคืนมามากกว่าการได้ไขว่คว้าเพื่อความแข็งแกร่งของตน
人々の平和を取り戻すことしか。
お前を鍛えたのはご飯だけだと言ってたな。
แกบอกว่าคงเป็นคนเดียวที่ฝึกให้แกใช่ไหม คงจะ
カカロットに似て
เลาะแหละเหมือนกับคาคารัสสินะ
甘っちょろいことを。
そんなことは。
ไม่นะครับ
だが
แต่ว่าสิ่งที่ฉันหงุดหงิดยิ่งไปกว่านั้น
人造人間なんぞにあっさりやられたそっちの世界の俺の弱さには
ก็คือตัวฉันเองในโลกนั้น ที่ถูกมนุษย์แปลงอะไรนั่นเล่นงานอย่างง่ายดาย
もっとムカつくぜ。
え？
เอ๊ะ
人造人間に勝つことや
จงทิ้งความคิดอ่อนหัด
平和を取り戻すだけで満足するような甘い考えは捨ててしまえ。
ที่พอใจกับเรื่องเล็กๆอย่างการเอาชนะมนุษย์แปลง หรือการนำความสุขกลับคืนมานั่นซะ
俺はその先を、
ฉันมุ่งที่จะก้าวไปให้เหนือกว่านั้นถึงได้เป็น
ナンバーワンの強さを手に入れるつもりで仕上げにかかる。
ถึงได้ ฝึกจนถึงที่สุดเพื่อจะเป็น number one น่ะ
お前も それくらいの強さを目指せ。
แกก็ต้องตั้งเป้าหมายที่เก่งอยู่ในระดับนั้นเหมือนกันถ้าทำได้
そうすれば人造人間など敵じゃなくなるだろうぜ。
มนุษย์แปลงอะไรนั่นเขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ของแกอีกต่อไปแล้ว
父さん。
คุณพ่อ
はい、
ครับ
俺も強くなります。
ผมก็จะต้องแข็งแกร่งขึ้นให้ได้
そう、
เหรอ มีเรื่องแบบนั้นด้วยเหรอเนี่ย
そんなことがあったんだ。本当に
หมอนั่นเข้าใจยากซะจริงๆ
わかりにくいやつなんだから。
それから少しずつ
ตั้งแต่นั้นมาก็คุยกันมากขึ้นแต่ว่า
会話も増えたんですが、母さんのどこが好きになったのか聞いた時は
พอถามว่าคุณ ว่าคุณแม่ชอบตรงไหนก็โมโหสุดๆเลย
すごく怒られました。つまらんことを聞くな。
บอกว่าอย่ามาถามเรื่องไร้สาระ <laughs>
それに
แล้วก็ตอนที่ผมโดนเซลเล่นงาน
俺がセルにやられた時、
คุณพ่อก็โกรธสุดๆไปเลยละครับ
真剣になって怒ってくれたんです。
で、でしょ？
จะใช่ไหมล่ะ
だからそう言ったじゃない。
ก็บอกแล้วใช่ไหมล่ะ
はい。
ครับ
へ、
เอ๊ะอืม
へえ、あのベジータが、
อีตาบ้าพีต้าน่ะเหรอ
あいつ、
หมอนั่นมีมุม
そんな一面もあったんだ。
นั้นด้วยเหรอเนี่ย โอเค เอ็กพีเยอะมากมาก
でもよかったわ。
เรื่องทางน้องสอบสุขแล้วก็ค่อยอุ้มจุกไปทีนะ
向こうの世界が平和になって。
はい。
ครับ
俺も過去に行った甲斐がありました。
ผมเองก็รู้สึกว่าคุ้มค่าที่ได้เดินทางมาที่ในอดีต
向こうの世界は平和を取り戻せた。
ความสงบสุขที่กลับคืนสู่ในอดีตแล้ว
だけどこっちの世界は
แต่โลกของเราทางนี้หมายเลขสิบเจ็ดและสิบแปดก็ยังคงทำร้ายผู้คนอยู่
じゅうなな号とじゅうはち号はまだ人々を苦しめてる。奴らをこれ以上野放しにはできない。
ปล่อยให้พวกนั้นตามใจชอบไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว ขอแทรกแซงการข้อมูลเกี่ยวกับมนุษย์แปลง ขณะนี้หมายเลขสิบเจ็ดและสิบแปดเข้าสู่เข้าสู่โจมที่
人造人間め、
ชุมนุษย์ดัดแปลงข่าวนี้แหละ
今度こそ行ってきます、
ผมไปแล้วนะครับ
母さん。
คุณแม่
トランクス、
ช้าง
大丈夫なの？
ไหวเหรือลูก
大丈夫です。
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมไปว่าคุณโกคูคุณโกฮังแล้วก็คุณพ่อในอดีตมาเพื่อการนี้ไม่ใช่ไหมล่ะครับ
そのために過去で悟空さんやごはんさん、そして父さんたちに会ってきたんですよ。
อืมถอดเสื้อ นี่
過去だけじゃなく、
ไม่เพียงแต่โลกในอดีตเท่านั้น
この時代も平和にしなくちゃ。
ผมจะทำให้โลกในยุคนี้สงบสุขเหมือนกัน
気をつけてトランクス。
ระวังตัวดีๆล่ะทั้ง
無理するんじゃないよ。
อย่าทำให้อะไรเกิด อย่าทำอะไรเกินตัวนะลูก ครับ นี่ถอดเสื้อเราวิ่งมาได้
今度こそ
คราวนี้แหละ
ごはんさんやみんなの敵を取る。
ฉันจะล้างแค้นให้กับคุณโกฮังและทุกคน นี่ทางล่างถอดเสื้อเท่ อืม อืมงั้นก็เอาเป็นว่า
これで終わらせてやる。
อย่านะนะ อย่านั่นเลยกันที่มันมาที่นี่ แต่งั้นก็เป็นว่าผมขอจบความสุขของเกม Dragon Ball Z Kakarot ในส่วนของเรื่อง DLC ช้างนรกหมายความหวังว่าจะเป็นที่ก่อนนะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบาย